ย่านได้น้ำหงเขาย่านได้เทข้างล่างอยู่ จ้า อีแดงมันขึ้นหอดน้องมึงเปียงมึงมันเฟียน้องมึงไม่ใหญ่เขาเล่นน้ำ <laughs> ฮะเพื่อนนะ เออ เออเออเพื่อนเพื่อนเฮ็ดหน้าตาเฟียเขา ฮะ ใครมาลูก ใครมา โอ้โอ้โอ้ ฮะ ใครลูกใคร โอ้ป้าลุน นั่นไง <laughs> ว่ามันตาหน่อยเล่น ไม่ใช่ตาน้อยลูกป้า ยายยายยาย แดงไป แดงไป เอาอะไรคะ เอาไข่มาจากไหนคะ
ยังกว่า
ไข่
ไข่จังไหน
ไม่ยังหัน
สิไปส่งอันนี้ให้หลานนี่
เต้
กินวะ
ส่งอะไรคะ
ไอ้โยชิ
เอา <laughs> เต้ โอ้มายมชิดโอ้มันทันได้นั่นอยู่ฟ้าด้วยไงแท้ ดูดูดูยายเอาอะไรมาให้ไปเอาลูกไป เออ เอาอะไรมาให้ดูสิ ไม่ไปนะไม่ไปไม่ใส่รองเท้านะ เออ
น้องเพชร
นะ
ใช้ผู้ใดเพชรผู้ใดฟ้อน
คนนี้พลอยเดินมาพูดน้อยมาเลยไปเอากับไหม
ไม่ยังมันไปยังไง
ไม่ไปนะลูกโอ้นี่เพชรยามมาหาข่อยไม่เอานะลูกนะ เพราะว่าไม่ใส่รองเท้า
เอาลูกมา
เอามายมชิดเอาลูกนี่ซุกแล้วนั่นสีเหลือง ดกบ่ปีนี้
กลางพันลูก เขาจะเอาไปเขาเห็นในป่ากับน้องเกดของในป่าสามโลของน้องเกดสองโล